แต่สกอร์จบที่การท่าเรือบุกไปถล่มโหดเลยนะครับบุกไปกระซวกอุทัยเละเทะเลยนะครับ5-1นะครับว่ากันว่าจะถึงขั้นบานปลายไปกันใหญ่นะครับเตรียมที่จะแต่งตั้งทนายเนี่ยเดินทางไปยื่นเอกสารที่กรมแรงงานต่อไปอีกด้วยนะครับโอ้โห สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับในช่องนี้ครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกัน2ประเด็นเช่นเดิมนะครับไปดูเบื้องหลังเกมไทยลีกคู่ Friday Night วันศุกร์กันหน่อยนะครับก็ท่าเรือบุกไปเยือนอุทัยธานีนั่นเองนะครับปรากฏว่าเกมนี้นะครับน่าจะเป็นเกมไทยลีกที่เตะดึกที่สุดแล้วนะครับคิกออฟกัน3ทุ่มนะครับไปจบเอา5ทุ่มกว่านู่นเลยนะครับเพราะก่อนเกมฝนถล่มอย่างหนักเลยนะครับความที่ทั้ง2ทีมเองแล้วก็แฟนฟุตบอลเนี่ยไม่อยากจะให้เลื่อนแข่งนะครับทำให้ก็มีภาพน่ารักน่ารักนะครับแฟนฟุตบอลของเจ้าบ้านอุทัยเนี่ยลงมาช่วยกันรีดน้ำออกนะครับก็สุดท้ายแล้วได้เล่นนะครับแม้ว่าอาจจะทุลักทุเลหน่อยก็ตามนะฮะคุณผู้ชมฮะแต่สกอร์จบที่การท่าเรือบุกไปถล่มโหดเลยนะครับบุกไปกระซวกอุทัยเละเทะเลยนะครับ5-1นะครับเกมนี้แฮมิลตันซัดไป2ชิมุระบดินทร์ธีรศักดิ์ไปอีกคนละ1นะครับแม้ว่าจะโดนก่อนก็จริงแต่ก็อุทัยเองก็หยุดแนวรุกของท่าเรือไม่ไหวจริงๆนะครับในเกมนี้ต้องบอกเลยว่าโหดจริงๆสำหรับการท่าเรือชั่วโมงนี้นะฮะ2นัดกดไป11ลูกครับโอ้โหนัดที่แล้วถล่มขอนแก่น 6-1 เกมนี้บุกไปเยือนถล่มเจ้าถิ่นไป5นะครับ6นัดผ่านไปนะครับการท่าเรือยิงไปแล้ว23ประตูนะครับก็ถือว่าโหดจัดมากนะครับนำจากฝูงยาวๆไปก่อนครับเพราะว่าแข่งมากกว่าใครเพื่อนอยู่2เกมนั่นเองนะคุณผู้ชมฮะ ดาวซันโวประจำทีมนี่ก็โอ้โหมี3คนเลยนะครับก็คือแฮมิลตันซัวเรสยิงไป7นะครับทาเดลลี่กับธีรศักดิ์เผยพิมายยิงไปคนละ5นะครับก็3คนรวมกันยิง12ประตูครับในเรื่องของแอสซิสต์นี่ก็ดีมากนะครับทาเดลลี่มีส่วนร่วมแอสซิสต์ไป5ลูกนะครับแล้วก็ประกรณ์แอสซิสต์ไป4ลูกรวมกันทั้ง2คนก็เป็น9ประตูโอ้โหชั่วโมงนี้ใครก็หยุดเกมรุกของท่าเรือยากจริงๆนะครับตอนนี้แฟนท่าเรือก็เห็นฟอร์มแล้วก็แฮปปี้นะครับเชื่อว่าทุกคนก็คงจะภาวนาว่าให้ฟอร์มคงเส้นคงวาไปตลอดแบบนี้นั่นเองนะคุณผู้ชมฮะก็รอดูกันต่อนะครับ ไปที่เรื่องปวดหัวของวงการฟุตบอลไทยกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับกลับมาอีกแล้วครับกับมหกรรมสโมสรค้างเงินมาอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับล่าสุดเกิดประเด็นดราม่าในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างที่เราทราบกันนะครับเรื่องของโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดนั่นเองนะครับที่ลงโพสต์ว่าสโมสรเกษตรศาสตร์เนี่ยค้างเงินค่าจ้างกันอยู่ประมาณสัก2เดือนนะครับและจนสุดท้ายโพสต์นั้นเป็นดราม่าแล้วก็ในเวลาต่อมาโค้ชจุนเองก็โดนปลดกลางอากาศยกเลิกสัญญาแบบฟ้าผ่าไปเลยนะครับโดยล่าสุดทางโค้ชจุนได้เข้ายื่นหนังสือกับสมาคมกีฬาฟุตบอลและก็การกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วนะครับเพื่อขอความเป็นธรรมในการโดนยกเลิกสัญญาดังกล่าวนะครับโดยทางสโมสรเกษตรศาสตร์เนี่ยได้แถลงการขอบคุณการทำงานของโค้ชจุนนะครับแล้วก็แต่งตั้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ก็มาทำหน้าที่แทนนะครับทั้งที่ยังไม่ได้มีการแจ้งการลาออกแต่อย่างใดเลยนะครับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาที่น่าจะยืดยาวแน่นอนนะครับซึ่งทางโค้ชจุนเองก็ได้ยื่นเรื่องที่สมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับโดยคาดว่าจะรอการเจรจาเพื่อหาข้อยุตินะครับแต่หากไม่สามารถตกลงกันได้ ว่ากันว่าจะถึงขั้นบานปลายไปกันใหญ่นะครับเตรียมที่จะแต่งตั้งทนายเนี่ยเดินทางไปยื่นเอกสารที่กรมแรงงานต่อไปอีกด้วยนะครับโอ้โหงานใหญ่เลยฮะทีนี้นะคุณผู้ชมฮะเรื่องแบบนี้ก็มีกันทุกปีแหละครับนี่แหละนะบอลบ้านเรานะครับยังไม่ได้เป็นอาชีพแบบมั่นคงซะทีเดียวนะครับคนทำงานก็แย่นะครับก็เอาเป็นว่าจะเคลียร์กันได้ทั้งสองฝ่ายนะครับไม่อยากจะให้เรื่องไปถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลกันนะครับก็หวังว่าจะเคลียร์กันนอกรอบให้ได้ในเรื่องนี้นั่นเองนะครับอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับก็ก่อนจากกันไปก็ฝากไว้ด้วยนะครับ YADP Thailand นะครับ Youth Athlete Development Program นะครับวิทยาศาสตร์การกีฬาที่เข้าถึงได้ตั้งแต่ในวัยเด็กนะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเขาจะมีจัดฟุตบอลแคมป์สำหรับเยาวชนอายุ 8-12 ปีช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับมีกิจกรรมมากมายแล้วก็จะมีนักเตะทีมชาติไทยไปเซอร์ไพรส์ภายในงานนี้ด้วยนะครับใครสนใจสมัครหรือว่าจะดูรายละเอียดต่างๆก็ลงทะเบียนได้ที่ QR code ในภาพนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับก็ฝากไว้ด้วยนะฮะอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมต้องฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ Chu ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ